1 วัน
พ
โอ
รุ่งนี้อยู่ดึกๆเลยนะ
้วันกินผัก
นะครับอ่อมไก่
พรุ่งนี้ 22ใช่ไหม
พรุ่งนี้วันที่22
ไม่อยู่เรื่อง
เออ
มักใส่ผักหอมบัวแบบบางๆแบบนี้ครับมันจะหอม
ไปก็ไปเดิน ไม่มีอะไรอะที่รัก
จริงๆมันไม่ค่อยมีอะไรมีแค่ถุง
ละมุนเลยครับ
ใช่มีแค่ถุงแล้วแต่ครับ
นุ่มๆครับทอดไข่แบบนุ่มๆ
ถ้าที่รักอยากไป
ไปก็ได้
ฮะ
แม่เดี๋ยวหนูดูก่อนว่าสวยไหม
ดูก่อน สวยแต่ขี้เกียจไป
แบบมาก นี่ครับมันจะแบบ
หาที่เที่ยวสมเด็จด้วยนะ
ใช่แถวสมเด็จ
ไปเที่ยวปลายตะวันเที่ยวสมเด็จ
ครับ
ไม่ต้องไป
โอ
ตับไก่
้ สุดเลิศเลยครับผม
แม่ผัวไก่
นี่ครับแนวแซ่บ
แม่ว่าผักใส่น้ำมันหลายมันสิอ้วน
โอ้ ดูแลสุขภาพครับ
เออดูแลสุขภาพลูกเขาแล้ว
ลองชิมเมนูแบบ โอ้
อ่อมไก่ค่ะ
โอ้
เจ๊
น่ากินมาก
คั่วไก่ให้มันนิ่มก่อนค่อยเอาผักใส่
โอเคครับ
ใส่ปลาร้าชูรสน้ำปลา
อ๋อ
จบ
สุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวผักเตรียมไว้กันน่ากินแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวกินน้ำตกปรก
28 องศา
อีกอย่างครับนี่
ไข่
ไข่ครับไข่
โอ
ไก่
้ หวาดไข่อยู่ในท้องไก่เลยครับนี่
ใช่
สุดยอด คุณแม่ชิมให้ดูหน่อย แหมวาสนาครับผมของบ้าน ทางป่าประสิทธิ์แล้วก็ลูกสาว
กินเหล้าอย่างเดียว
แล้วก็พี่
พี่กินนะก่อน
ออกมาเลยออกมาเลย มาเลยครับ อันเรียกปลาคาร์ฟครับผมต้นน้ำสาดมากเลยครับ ออกมาเลยออกมาเลย เออมาจับมือกันเร็วเร็ว เร็วจับมือกันหน่อย ทักทายหน่อยครับ เดี๋ยวประตูโรสวบมาติด เนี่ยสุดยอดเลยครับผมติ๊บเขาออกมาแล้วแม่ผัดเจียวไข่มาด้วยครับโอ้โห
ไข่ไหม
ไม่
แบบนี้แหละแซ่บที่สุดเลยครับผม
ไข่ไม่ไหม้
ไข่ไม่ไหม้
คนชิมก่อนลูกสาวก่อน
อร่อยอร่อย
แม่ย่องแม่เจ้าของ <laughs> หยอกหยอกหยอกของเขาแม่
โน่ซิม มีอีกแต่เจียวน้อย
นี่ครับออมไก่บ้านเราชิมกันครับผม
อยากให้เหลือ
ถ้าอ่อมต้องมีผักชีลาว
ที่เด็ดครับ
เอาละ
สุดจริงครับผมออมไก่ครับรีเจนซี่
คนซื้อมาก็ซื้อมาไกลๆเนาะ
คุณป๋าประสิทธิ์นะครับวันนี้
ครับ
โอ้ครับผม เอาลูกสาวคนสวย
ค่ะ
ไม่เอา
ที่เรียนเขากินไว้ดิไว้น่าจะหมดนะ
กินกันเมื่อไหร่
พี่ครับทุกคนครับเอาคุณแม่ก่อน
ไว้หมดไป 2 ขวด
ยังสีแซ่บดีครับถ้าเป็นน้ำมันน้ำเยิ้มก็ผักสด ทุกหยดมีคุณค่า ถ้าได้กระลำดอกแบบสมัยเดียวเนี่ยผักกาดดอกผมปลูกแล้วโรงเรียนในวันนี้
ครับครับ
เคยไปล้างโรงเรียนขึ้นอยู่หรอวะก็ขี่ไร่ก็ต้องผมปลูกไหมสมัยนั้นปลูกง่ามมาก
เหมือนอาหาร คือพอสมัยกลางวันอาหารเด็ก
มันก็สบายใจ
มาครับ
เรามีเวลากินพรุ่งนี้อีก
ว้าว
หนึ่งวัน
พ
โอ้ยวันกินทุกเขา
รุ่งนี้อยู่ดึกๆเลยนะ
มาครับออมไก่
พรุ่งนี้ 22ใช่ไหม
พรุ่งนี้วันที่22
ไม่อยู่เรื่อง
เออ22 23ก็เบาๆ
23 ต้องไปธุระ
เช้า 24
เปลืองเขาครับเมนูนี้บอกเลย
23ไปธุระ
แซ่บมากคือแม่เฮ็ดเลยไหม
ที่ว่าจะไปอะไรนะดูทุงเหรอ
ตาลืม
ผมหวานเลยมันหอม
ดูทุงแล้วไปเอาป้าย
ไปเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่
ไปแค่เอาป้ายไม่ได้เหรอ
ไม่อยากไปเที่ยวพระธาตุยาคูก็แล้วแต่ไม่ไปก็แล้วแต่
หวานหอนเลย
ไปทุกไปหลายปีแล้วอ่ะ
นี่ครับ มักใส่ผักหอมบัวแบบบางๆแบบนี้ครับมันจะหอม
ไปก็ไปเดินมันไม่มีอะไรอะที่รัก
จริงๆมันไม่ค่อยมีอะไรมีแค่ทุง
ละมุนเลยครับ
ใช่มีแค่ถุงแล้วแต่ครับ
นุ่มๆครับทอดไข่แบบนุ่มๆ
ถ้าที่รักอยากไป
ไม่ไปก็ได้
ฮะ
แม่เดี๋ยวหนูดูก่อนว่าสวยไหม
ดูก่อน สวยแต่ขี้เกียจไปไกล
แซ่บมาก
เดี๋ยวดูก่อนว่าทุงสวยไหม มันไม่มีอย่างเอ๊ะแต่มัน
มันไม่มี
สดน้ำต้มยำก่อนครับผม
เขาเรียกว่างานอะไรอ่ะ
ไข่ต้มยำต้มยำไก่
อ๋อ
ธาตุยาคู
แซ่บมาก
คู่
อันนี้อร่อยมันโดดๆนี่
สดอร่อย
เรื่อยๆเลย หยุดมาอยู่แล้ว โคตรสมยังพอดีเลยครับผมนัวหวานน้ำซุป
มีถึงวันที่25
ใช่
ว้าวสุด แล้วก็มีก้อยด้วยครับผมน้ำจิ้มก้อย
ก็ไม่มีอะไรนะคะ
มีก็มีแค่ไอ้
โอ้ยก้อยผงๆด้วยครับ
ธุงประดับ แล้วก็มีนั่นแหละแล้วก็มี
มันก็เหมือนที่เราเคยไปอ่ะ
เป็นตัวแสบนะ
เสื้อผ้าขาย
แต่คนเคยกินต้องเบิ่งบองนี่ครับ
มีของขาย
แค่นั้นเอง
ถ้าเนื้อมันจะแบบเขากับเขาแบบ
อือหือ
นี่ครับมันจะแบบ
หาที่เที่ยวสมเด็จที่เรา
ใช่แถวสมเด็จ
ไปเที่ยวไปตะวันเที่ยวสมเด็จ
ครับ
ไม่ต้องไปไกลหรอก
แค่ไปนั่ง
กลับมานั่งกินเหล้าที่บ้านดีกว่า
นะ ใช่
นั่นแบบไปนะคือแบบไปนะ
ไม่เปลืองน้ำมันด้วย
ไปอยู่ปะ
ไม่สวยแล้ว
มันธรรมดานะวัน
ทอดไข่ทอดไข่
เห็นหอบ
จาก
ไม่เคยไปใช่ไหม
ใบบักตุ่มซาโอไหมครับแม่
ไปอยู่ปะ
น้ำวันอยากไปเหรอ
ไปคนหอมมันมา
ไม่ได้ปลูกไว้บ่ปาน
อะไรนะครับ
วันที่7นั่นรถ
ใบบักตุ่มซาโอไหมครับสะเดามาเลย
ไม่ใส่น้ำมันไหลเลย
อะไรนะคือ
นี่แบบขัว
ไม่ต้องคั่วไม่ต้องคั่ว
ผัก
บัวมัน
อ๋อไม่ได้ปลูก
ไม่รู้
ไม่ได้ปลูกซื้ออย่างเดียวบ้านนี้
แซ่บวะ
ต้องบ้านหลังข้างในที่อะไรมันคือมะตูมมาลีอะไร
แม่นครับอันนี้ก็แทนได้ครับผมแต่อันนั้นมันจะหอมแบบโคตรชื่นใจเลยครับกินก้อยเข้าไป
ที่อยู่หลังบ้านที่เอาไว้กินกับลาบอ่ะ
เดี๋ยวยาก
อ๋อนี่ไงหลังอู่เราก็มีไอ้
โอ้ยจะนานอยู่บ้านละ ผมจะขนเอาไม้
มะกอกป่า
แล้วก้อยแซ่บคือทอดผักที่อร่อย
คน มาขนไปขาย
เขาเรียกมะตูมมาลี
ที่สุดเลยครับผม
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
ป่ะ
ไม่รู้อ่ะเนี่ยหลังอู่
มัดไข่บ่
ธรรมดากับบักแตง
มีอยู่
ที่เขากินกับ
อ่อนๆ
ไม่อยู่บ้านละ
ลาบอ่ะ
ถั่วฝักยาวสุดยอดแล้ว
ใช่หลังอู่ก็มีเนี่ย
ตักอีว่าตักไข่อีว่าก่อน
ต้นเบลเลอร์แล้วเนี่ย
ไก่บ่กินมีแต่ผักที่บัดนี้
ไม่จ้างไม่อยู่บ้านเลย
ไม่ได้เด็ด
คน
แซ่บมาก
มาเนาะ
มากันไปขายแต่เรา
ต้องเคลียร์หลังอู่รกมากเลย
ขายดี
เราหากินกันเราดิ
ไข่ทอด
หญ้าลกหญ้า
ที่รักไอ้นั่นหมดเลย
เอาทรงไทยครับผม
ที่รักกลับไปหมดเลยนะ
นี่
อิหยัง
ไอ้
ขายแล้วแจ่วบองเลย
สันไทยอ่ะไอ้ ของโค้งอ่ะ
นี่ครับ
เดินไปดูเมื่อเย็นนี้หมดเลย
ทอดไข่ได้แซ่บมากไม่มหาศาล
เป็นไป7-8แผ่นนี่ว่า
เยอะอยู่นะประมาณ20แผ่นได้อยู่เพราะว่ามันช่วงยาวอยู่เพราะที่เราสั่งมา
เราจะไม่เถียงกันค่อยไปดูนับตรงที่บ้านแกแล้วกัน
อันนี้แซ่บดีครับ ว้าว
เออ
คือจั่งโครงการโรงอาหารซะหน่อยเลย
ยายเห็นก็แซ่บ
แซ่บมาก
แล้วเขาถอดมาใส่น้ำมันได้เลย
ใส่กะหล่ำใส่ผักกาดดอกแซ่บมากครับ
มันเคยอันนี้เนาะน้ำมันเนาะ